สวัสดีครับ หมอรัตนภูมินะครับผม วันนี้เรายังอยู่ในหัวข้อของโรคไบโพลาร์นะครับ หัวข้อที่จะพูดวันนี้ก็คือ ปมค้างคาใจในคนที่เป็นโรคไบโพลาร์ครับ ปมค้างคาใจเนี่ยโดยทั่วไปนะครับ จะเกิดในช่วงวัยก่อนห้าขวบ อย่างที่หมอเคยบอกไปนะครับ สมองเด็กในช่วงนั้นเนี่ยถ้าเปรียบเทียบเนี่ยเหมือนของกึ่งแข็งกึ่งเหลวถ้าเราพูดอะไรลงไป สั่งสอนอะไรลงไป สะท้อนตัวตนเขาเป็นอย่างไร ทุกวัน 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 ซ้ำๆ เขาก็จะซึมซับ ซึมซับ ซึมซับ สิ่งที่เราพูด สิ่งที่เราสอน นะครับ สิ่งที่เราสะท้อน จนฝังแน่นอยู่ในสมอง และก็จะเชื่อว่าตัวเองเป็นแบบนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ย ห้าขวบปีแรกเนี่ย เป็นวัยสำคัญอย่างยิ่งในการปลูกเมล็ดพันธุ์นะครับปลูกเมล็ดพันธุ์ดีย่อมให้ผลดี ปลูกเมล็ดพันธุ์ไม่ดี ย่อมให้ผลไม่ดี ในการเกิดปมค้างคาใจเนี่ยหมอชอบใช้ภาพแมวส้มที่กำลังมองกระจกตัวเอง จริงๆเขาเป็นแมวส้มที่น่ารักนะครับ แต่เวลาที่เขามองตัวเองเนี่ยเขาเห็นภาพตัวเองที่ไม่น่ารัก น่าเกลียดกับความเป็นจริง ดูทรุดโทรมซอมซ่อกับความเป็นจริง นั่นเพราะในอดีตเขาถูกสะท้อนมาว่าเขาเป็นแบบนั้น หมอขอยกตัวอย่างเคสเดิมนะครับ ที่หมอเคยเล่าให้ฟังนะเป็นเคสผู้ป่วยหญิงนะครับ อายุประมาณ สี่สิบ ปีนะเขามาโรงพยาบาลด้วยอาการซึมเศร้า เพราะเขาเศร้าที่แฟนของเขากำลังขู่แบล็กเมล์เขา จะเอาภาพจะเอาคลิปในตอนที่มีอะไรกันมาแฉ ถ้าเลิกกับเขา เขาเล่าให้ฟังนะครับว่าเขามีแฟนมาหลายคนเวลาที่เขาเลือกแฟนเนี่ยจะเป็นแฟนลักษณะนี้ทุกทีเลย บางคนติดยานะครับ บางคนทำร้ายร่างกาย เขาเองก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมเขาถึงเลือกแฟนแบบนี้ ทั้งๆที่เขาก็ไม่ใช่คนหน้าตาไม่ดีอะไรนะ นอกจากนี้นะครับ เขาเล่าให้ฟังว่าเวลาที่หัวหน้าเนี่ยจะผลักดันเขาให้อยู่ในตำแหน่งที่ดีขึ้นสูงขึ้น เขาปฏิเสธ ตัวเขาเองก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าเขากลัวอะไรทำไมเขาต้องปฏิเสธ มีอยู่วันหนึ่งนะครับ เขาเล่าให้ฟังนะครับว่าเขาจำเหตุการณ์หนึ่งได้ในอดีต เป็นช่วงที่อายุเขาประมาณ สามถึงสี่ ขวบ ตอนนั้นเนี่ยพ่อกับแม่เขาแยกทางกันแล้วนะครับ พ่อมีเมียน้อย เขาอยู่กับแม่สองคน เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว วันนั้นเนี่ยเป็นช่วงปิดเทอมนะเขาจำไม่ได้ว่าเขาทำอะไรเนาะรู้แต่แม่โกรธเขามากๆนะแม่เขาตวาดเขาว่าเด็กอย่างแกไม่สมควรได้รับอะไรดีๆแกเป็นเด็กเปรตเขาจำได้นะครับพอเขาเล่าถึงเหตุการณ์นี้เขากลับมาคิดนะครับว่าเอ๊ะใช่ประโยคนี้หรือเปล่าว่าไม่สมควรได้รับอะไรดีๆเนี่ยมันเป็นประโยคที่บงการการเลือกแฟนของเขาหรือเปล่ามันเป็นประโยคที่บงการการหนีตำแหน่งหน้าที่การงานดีๆหรือเปล่าน่าสนใจนะครับแน่นอนครับว่าการเกิดปมค้างคาใจในชีวิตย่อมนำมาซึ่งความทุกข์มองตัวเองไม่ดีคนเราก็มีกลไกหลายแบบนะครับถ้าตอนนั้นเขาใช้กลไกโทษตัวเองซ้ำเติมใช่สิฉันเนี่ยมันไม่ดีฉันมันแย่ฉันไม่มีความสามารถเป็นการโทษตัวเองเขาก็จะเกิดอาการของภาวะซึมเศร้าพอเกิดอาการภาวะซึมเศร้านะครับทุกคนนะครับก็ต้องอยากให้ตัวเองรู้สึกดีขึ้นหนีความทุกข์ในคนที่มีระยะมันเนียในโรคไบโพลาร์นะครับเขาจะใช้กลไกดังต่อไปนี้นะครับเขาจะปฏิเสธตัวเองเขาจะพูดเลยว่าไม่ฉันไม่ใช่คนแบบนี้นี่มันไม่ใช่ฉันมันไม่ใช่ฉันคนที่อ่อนแอนะครับคนที่ไม่มีความสามารถนะฮะคนที่ไม่น่ารักมันไม่ใช่ฉันการปฏิเสธตัวเองเนี่ยเราเรียกว่า denial นะครับปฏิเสธความทุกข์ปฏิเสธความจริงอะไรบางอย่างนอกเหนือจากการที่เขาปฏิเสธตัวเองเนี่ยเขายังสร้างตัวตนขึ้นมาใหม่พลิกเลยนะครับสร้างตัวตนที่ยิ่งใหญ่ตัวตนที่มีความสามารถตัวตนที่สุดยอดเข้มแข็งแข็งแกร่งนะภาษาอังกฤษเรียกว่า idealize อีกคำหนึ่งคือ omnipotence นะครับคือสร้างตัวตนที่มี power นะครับสุดยอดของความสามารถการปฏิเสธตัวเองและสร้างตัวตนขึ้นมาใหม่สร้างตัวตนที่มี power เนี่ยจะนำมาซึ่งอาการมันเนี่ยในโรคไบโพลาร์นี่คือที่มาที่ไปนะครับว่าทำไมคนไข้ถึงมีอาการสลับไปสลับมามีขั้วลบมีขั้วบวกในช่วงขั้วลบเขาโทษตัวเองว่าฉันไม่ดีในช่วงขั้วบวกเขาปฏิเสธตัวเองมันไม่ใช่ฉันแล้วเขาสร้างตัวตนขึ้นมาใหม่ที่สุดยอดนี่คือที่มาที่ไปนะครับของโรคไบโพลาร์ ดังนั้นที่หมออยากจะฝากไว้นะครับ เราเลือกไม่ได้นะครับว่าในอดีตเราเจออะไรมา เราโดนคำพูดอะไรมาที่ฝังหัวเรา แต่เราเลือกได้ณปัจจุบันว่าเราจะทำอย่างไรกับตัวเอง สิ่งที่หมอจะฝากก็คือเราควรยอมรับตัวเองนะครับ อย่าปฏิเสธมัน นะ อย่าโทษตัวเอง การยอมรับตัวเองไม่ใช่การโทษตัวเอง แต่เป็นการยอมรับว่าโอเค ฉันเชื่อแบบนี้ ฉันเคยถูกสะท้อนมาแบบนี้ มันแย่จัง แต่ณวันนี้ฉันจะเปลี่ยนตัวเอง ฉันจะปรับปรุง นะครับ ฉันจะดึงตัวเองขึ้นมา ฉันจะเป็นมิตรกับตัวเอง การพูดคุยกับตัวเองเนี่ยสำคัญมากนะครับ บางคนเวลาพูดกับตัวเองเนี่ยพูดกระแทกแดกดันมากเลย แกมันห่วย แกมันไม่เก่ง แต่ถ้าเราเปลี่ยนวิธีการพูดกับตัวเอง โอเค แกโดนอย่างนั้นมา น่าสงสารนะ ฉันเข้าใจ ไม่เป็นไร เราจะมาเปลี่ยนตัวเองกัน เราจะมาพัฒนาตัวเองกัน ไม่ว่าอดีตจะเป็นอย่างไร ณ วันนี้ฉันกับแกจะเดินไปด้วยกัน การพูดคุยกับตัวเอง การยอมรับตัวเองเนี่ย จะนำมาซึ่งความสุขนะครับ อันนี้คือสิ่งที่หมออยากจะฝากไว้ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ